สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MORLHAM GAMER ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มไอตัวแต้มอีเวนต์นี้ให้เป็นแนะนำทีมที่เราเนี่ยจะมาใช้ฟาร์มอีเวนต์นี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนก็ หลังจากที่ผมไปลองฟาร์มมาเนี่ยรู้สึกว่า ฟาร์มแบบไหนยากนะมันได้เยอะแล้วก็ว่าได้น้อยมากกว่ากันใช่ไหมเห็นหลายๆคนชอบถามมาว่าในกระจกฟาร์มในกระจกหรือว่าฟาร์มในเนื้อเรื่องอันไหนได้เร็วกัน ผมบอกเลยว่าฟาร์มในเนื้อเรื่องได้เร็วกว่านะทุกคน ฟาร์มในเนื้อเรื่องเราจะได้แต้มอีเวนต์เยอะกว่า แต่ว่าถ้าเราเนี่ย ลงใน Mirror Dungeon เราจะได้ level Battle Pass ด้วยนะถ้าใครเสียดายไอ้กล่อง XP ตัวเนี้ย เสียดายว่าแบบเราเสียไปเพื่อฟาร์มอีเวนต์เนี่ยแต่เราไม่ได้ Battle Pass เลยก็อาจจะถ้าใครรู้สึกเสียดายก็สามารถฟาร์มใน Mirror Dungeon ได้นะใน Mirror Dungeon ก็ได้ประมาณ 200-300 แต่ว่าอันนั้นอะเสียโมดูลไปประมาณ 5 อันเลยนะทุกคน5 อันเลย แต่อันเนี้ยถ้าเรามีโบนัสช่วยเนี่ยก็จะได้ตาละ เกือบประมาณตาละ150เลยนะซึ่งทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นทีมไม่ใช่ทีมเลยนะ เป็นโซโล่ใช้ตัวโซโล่ตัวเดียวเลยก็คือซิงแคลร์ตัวนี้ซิงแคลร์สมาคมฉิงไม่มีถ้าไม่มีก็ไปยืมเพื่อนมาไม่มีก็ไปยืมเพื่อนมาเดี๋ยวผมจะปิดโบนัสลงนะเพื่อให้ทุกคนดูว่าแต่ละตามันได้เท่าไหร่เนาะ ถ้ามีโบนัสครบทุกอันเนี่ยก็จะได้ประมาณ100ตา150ก็คือมีอีโก้ของออติสอันนึง อันนี้อันนึงแล้วก็จะมีของไอตัวฮีคลิปอันนี้อันนึงใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูแบบมีโบนัสดีกว่าส่วน support นะ support เนี่ยจะใช้ตัวที่จำเป็นจริงๆจะมีอยู่2ตัวเนาะ จะมีอยู่2ตัวก็คือเกรเกอร์กับตัว ยีซังถ้าใครมีตัวอื่นก็ มีงบทำตัวอื่นด้วยก็จะมี ฟอร์ไม่ต้องมีก็ได้ดองเกียวเต้เป็น1ดาวดีแล้ว ส่วนอิลติสออติสนี่ไม่ต้องมีก็ได้นะออติส เฉยๆออติสไม่มีตัว sup ช่วย ถ้ามีเมอร์เชาฉิงก็เอาเมอร์เชาฉิงร่างนี้มาช่วยได้ ส่วนออติสเนี่ยผมจะให้เป็นร่างนี้นะ ร่างเหรียญนี่ถ้าหากว่ามีก็สามารถเปลี่ยน support ตามนี้ได้เลยนะ ส่วน1ดาวไอตัวโรเดียนเนี่ยไม่มีมั้งโรเดียนมีไม่มีอันไหนเลยโรเดียน ก็คงจะเป็นตัว1ดาวนี่แหละ โอเคส่วนอิสมาเอลก็ไม่มีเหมือนกันอิสมาเอล ฮีคลิปจะเป็นร่างกระต่าย ถ้าไม่มีกระต่ายก็เป็นอย่างอื่นมาก็ได้อย่าง ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะอันนี้ก็ได้ หรือจะตัวนี้ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะถ้าไม่มีกระต่ายเนาะถ้ามีก็ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร damage อาจจะลดลงนิดนึงส่วนนี้ฮงลู่ล็อกไว้แล้วว่าต้องเป็นแตงๆเนาะทุกคนก็ประมาณนี้อิสมาเอลไม่มีเนาะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้โอเค support ที่ใช้ต้องใช้จริงๆมีแค่2ตัวนะคนที่มีผลจริงๆก็มียี่ซังที่มีตัวมีความสามารถเป็น passive ที่สามารถ ทำให้ค่า cast ของไอตัว ซิงแคลร์ตัวนี้มันโมมากยิ่งขึ้นนะทุกคนก็จะได้ cast ง่ายขึ้นนะปกติมัน cast เก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้ามีไอตัวยี่ซังช่วยมันก็จะเก่งกว่าเดิมนะเอามันจะการันตีมากกว่าเดิมส่วนตัวนี้เกรเกอร์ก็จะเอาไว้เด้งเลือดให้กับไอซินแคลร์เนาะเพื่อให้ไอซินแคลร์เนี่ยบางที RNG มันอาจจะไม่เข้าข้างเราแล้วเรา cast แพ้ปล่อยช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยอาจจะเสียเลือดเยอะไปหน่อยก็ ไม่เป็นไรก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปด่านเลยนะแต่ทีมเนี้ยไอตัวเซตเนี้ยสูตรนี้ที่ผมใช้ฟาร์มก็จะ auto ได้เลยนะทุกคนสามารถ auto ได้เลยกดวิลเลจแล้วก็ auto เอา ไปหายืมเพื่อนมาได้เลยอันเนี้ย คือกดเตวิลเลจอย่างเดียวแล้วก็สามารถจบอันนี้ได้ สามารถฟาร์มจบได้ภายใน10 turn อาจจะเร็วมากกว่านั้นถ้า skill เราออกดีหน่อย
다 림을
<coughs> skill ออกดี RNG ออกดีๆหน่อยก็จะเก็บเร็วกว่า10 turn นะ
선물 만들고 도 구 연습
นี่ ช่วงแรกๆมันจะตีเราแรงอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรมันตีเราไม่ stun หรอก
선물을 잔뜩 만들 수 있을
ถ้าเรา passive เอ็กเกรเกอร์เราติดเดี๋ยวเราเด้งเลือดกลับคืนได้
기쁘고 신나는 날이요.
นี่ ซิงแคลร์นี่แบกไหวชิวๆเลยซิงแคลร์เพราะมันตีเรา turn แรกไม่ stun หรอก turn 2ก็ไม่มีทางเพราะมันจะเหลือตัวเดียวนี่แบบนี้เห็นไหมเพราะว่าถ้ามัน
걸어다니는 노다지가
ถ้าเราแคลชนะ turn แรกได้สักครั้งหนึ่งอ่ะไอตัวซิงแคลร์มันจะไหลต่อยาวๆเลยนะหลังจากนั้นเห็นปะเดี๋ยว
당 장 손질 하라 옴.
passive เกรเกอร์ติดก็จะไอ้นี่ละ
이제
ถ้า passive เกรเกอร์มันติดเราก็จะได้ดูดเลือดละจากนั้น
빨리빨 리 옮기시옴.
passive เกรเกอร์ต้องใช้สีเขียว4อันนะสีเขียว4อันถ้าเรามีสีเขียวไม่ถึงก็ไฟไปกดๆไปเรื่อยเดี๋ยวมันห้ามพอเองทุกคน
이제 끌고 가도 될 것 같음.
กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
빨리빨 리 옮기시옴.
ถ้า stun มันก็ฆ่าเราไม่ทันนะทุกคนถ้าไอตัวซินแคลร์มัน stun ไปอ่ะเพราะว่าตอนก่อนซินแคลร์จะ stun เนี่ยเขาถ้าซินแคลร์จะโดนตี stun ได้ก็หมายความว่าเราเนี่ยจะไอ้นี่มากกว่าเราจะได้นั่งทำ damage ก่อนเพราะว่าซินแคลร์มันเร็วมากนะทุกคน speed เยอะมากมันพวกนี้ speed มันตามไอตัวซินแคลร์ไม่ทันอยู่แล้ว
이미
<coughs> ถ้ามันจะตีซินแคลร์ทันนะยังไงก็ตีไม่ทันบอกเลยยังไงก็ทำซินแคลร์เรา stun ไม่ทันถ้าฟื้นตัวกลับมาได้ก็เรียบร้อยซินแคลร์
해롱해롱하고 있음.
ตอนนี้ passive เกรเกอร์น่าจะติดแล้วแหละ
당장 손질하라 옴.
turn ต่อไปเนี่ยแรงมากนะทุกคน damage นี่น้องนมยังตกใจเลย <laughs> แรงมากทุกคน speed เยอะมากเห็นไหม
아직 모자라.
สามารถ auto ได้เลยผมเล่นสักให้ดูสัก2รอบเดี๋ยวอันนี้ก็ได้ เล่นให้ดูสัก2รอบเผื่อแบบไม่คนไม่เชื่อเนาะ <laughs> ว่ามันทำได้กูนั่งฟาร์มมาประมาณ 3-4 รอบแล้วมั้งถึงแต้มจะเต็มแล้วแต่ไปลองกดดู 3-4 รอบก็ยังผ่านนะอันเนี้ยซินแคลร์ไม่มีปัญหาอะไรซินแคลร์ร่างเนี้ย <coughs> auto ได้เลยไม่ต้องกลัวมันตาย นี่อันนี้จะมีตัวยีสั่งช่วยเราอันนี้เนาะเพิ่มค่าคงค่าแคลร์เห็นไหมยีสั่งช่วยอยู่ข้างหลังเรียวชูนี่เพิ่ม damage ให้นิดนึงเรียวชูทำให้เราโดน damage แรงขึ้นนะแต่นี่ไอ้ passive เกรเกอร์ติดเห็นไหมเลือดเด้งทีละนิดทีละนิดเห็นไหมนี่ passive เกรเกอร์ติดอยู่อันนี้ก็จะช่วยให้เรากันตายได้นะคนความจริงเซนต้ามันตีซินแคลร์ไม่ค่อยเข้าหรอกเพราะว่าซินแคลร์มันไอ้นี่มันกันทุบ <laughs> ตีซินแคลร์ไม่ค่อยเท่าอยู่แล้วความจริงมีอีกตัวหนึ่งถ้าใครอยากเอาใหม่ถ้าใครมีตัวเมอร์เชลก็สามารถใช้เมอร์เชลได้นะแต่เมอร์เชลจะช้ากว่านิดนึงเมอร์เชล
저쪽 에 있 음.
จะมี damage เบากว่าซินแคลร์นิดนึงเพราะว่าเมอร์เชลเป็นตัว condition เยอะ
도구 챙겼으 면 달리 라 옴.
condition เมอร์เชลเยอะมากต้องมีแรปเจอร์บ้างต้องมีอะไรบ้างแต่ซินแคลร์ขอแค่เร็วกว่าแค่นั้นเลยมีแบบนี้เห็นไหมอ่ะละเร็วไหม auto อย่างเดียวด้วยเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วไปยืมอิสมาเอลเพื่อนมาให้ดูกันแล้วว่าเราได้โบนัสเท่าไหร่ความจริงอ่ะเรามีแค่2อัน ถ้าเรามีอีตัวอีโก้นี้แล้วก็นี่เห็นไหม
어?
120 แต้ม
아, 여러분 들,
ได้จากโบนัส2ตัว ก็ตาละ120ได้เยอะอยู่นะ
왜 그렇 게 뒷걸음 질을 하시 는 건 가요?
บอกเองเลยเพราะว่า เล่นใน Mirror Dungeon เราเล่นนานมากเลยนะเลยต้องเล่น hard เลยนะถึงจะได้200-300ทุกคนต้องเล่นระดับยากด้วย คุณเล่นชั่วโมงหนึ่งคุณได้300กว่า แต่เนี้ยคุณเล่นไม่ถึง5นาทีมั้งเนี่ยไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำก็ได้มาละ120แถมเสียกล่องพลังงานให้กล่องเดียวเองสำหรับคนที่อยากฟาร์มอีเวนต์เร็วๆนะสำหรับคนอยากฟาร์มอีเวนต์เร็วๆก็ใช้เซตนี้ได้ นี่แล้วผมจะไปยืมอิสมาเอลเพื่อนมา เอาคนของคนที่เขามีตัวโบนัสอีเวนต์เนาะมีไหมเนี่ยไม่มีใครเปิดอิสมาเอลเลยเหรอเกรเกอร์มีไหมล่ะเกรเกอร์ล่ะเกรเกอร์ก็ได้มีไหมเกรเกอร์เฮ้ยไม่มีใครไปวางเกรเกอร์ที่มีไอ้นี่เลยเหรอไม่มีใครเปิดไอ้ตัวอีโก้ใหม่เลยกันเลยเหรอเดี๋ยวนึงนะ <laughs> ไม่มีใครเปิดอีโก้ใหม่เลยแชทอิสมาเอลล่ะทีนี้ไม่มีใครเปิดอีโก้ใหม่เลยทุกคนหรือเปิดกันแต่เขาไม่วางให้ยืมปะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเพื่อนตั้ง200คนไม่มีใครเปิดอากาชาเลยเหรอคือจะดองอย่างเดียวเลยเหรอไม่มีใครไว้อิสมาเอลเลยเหรอ <coughs> โอเคน่าจะไม่มีให้ยืมมั้งเนี่ยแต่นั่นแหละมันก็ได้ถ้ายืมมาสักคนหนึ่งก็น่าจะครบเลยโบนัส150เลยตาละ150แล้วนะทุกคนถ้าใครมีโบนัสนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกรเกอร์กลับมาเดิมกันตัวนี้โอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึงเผื่อทุกคนว่าแบบ fake ไงเฮียเผื่อดวงดีเผื่อว่าหาว่าฟลุกเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึงก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบมันเร็วนะแบบนี้แล้วก็
음,
การันตีได้เลยว่าเราแบบอันนี้ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนภายใน 10 turn
잔 뜩 만들 수 있 을 것 같음.
<coughs> อาจจะเร็วกว่านั้นถ้า skill ดีกว่าถ้า
기쁘고 신나 는 날이 요.
skill ดี RNG เข้าข้างเราเนี่ยแบบเนี้ย
연장 솜씨가 현란하쥬.
เพราะว่ามันมีตาแรกกับบาง turn มอนมันจะตั้งการ์ด 2ตัวแบบเนี้ยแบบที่คุณเห็นนะถ้ามันตั้งการ์ด2ตัวเมื่อกี้ก็จะโชคดีหน่อยมอนมันจะไม่ได้ทำ
도구 연습만 하는 것 이요.
damage อะไรใส่เราเลยเพราะว่า turn แรกเราสามารถ stun ตัวหนึ่งได้เลยถ้าเรามี skill ฟ้าและ skill ส้ม
여 기 걸어 다니는 노다지가 해롱해롱 하고 있어.
stun ได้ชัวร์ๆไม่ก็ฆ่าได้เลยถ้าออกหัวหมด
옴, 당 장 손질하라옴.
ซิงแคร์มันแรงมากไอ้ร่างเนี่ย
급소가 전부 꿰 뚫렸네.
นี่เห็นไหม แรงแรง
아직 모자라.
มันมีอีกสูตรหนึ่งนะที่จะใช้ไวฮันนี่คลิปแต่อันนั้นนะมันจะต้องเล่นเองไงอันนั้นมันต้องนั่งเล่นมือถ้าใครชอบเล่นมือก็แล้วแต่นะแต่อันนี้เหมาะสำหรับคนที่กดวิลเลจสบายๆกดวิลเลจจบยืมเพื่อนมาตัวเดียวจบเลย
선물 받은 친구들을 떠오 르시 오.
고통은 금방이지 만 기쁨은 오래 갈 것 이옴.
ยืมซินแคร์ตัวนี้มา เอามาฟาร์มอีเวนต์ เล่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอีเวนต์รอบเนี้ยไม่นานเท่าไหร่ทุกคนเป็นรอบนี้ยืมเพื่อนมาอยากได้บนอยากได้เร็วกว่านี้ก็ไปเอาฮีคลิปมาช่วยฮีคลิปที่มันเป็นไอ้นี่เอาโบนัสจากฮีคลิปลืมบอกว่าไอตัวเพิ่มโบนัสเราไม่ต้องเอาตัวละครใส่เข้าทีมมาก็ได้นะทุกคนขอแค่อยู่นอกสนามอยู่เป็น support นอกสนามก็ได้ไอ้นี่ละโบนัสคูณแต้มแล้วนะทุกคน
아직
เพราะฉะนั้นก็จะไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ละ
전부 꿰뚫렸네.
ไม่จำเป็นต้องเอาลงสนามมาด้วย
거기구나.
ครับแล้วบางคนถามว่าทำไมถึงไม่เอาไปเล่นเป็นทีมเพราะว่าถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยตัวละครมันจะแบ่งๆกันเนาะใช่ไหมเข้าใจใช่ปะคือตัวละครมันจะแบ่งกันเก่งมันจะแบ่งกันแล้วมันจะใช้บางตัวละครมันต้องใช้เวลาในการฟาร์ม
빨리빨 리 옮기 시움.
stat ใช่ปะ
이미
เวลาฟาร์มตรง stat ของตัวเองอย่างไอ้ซินแคลร์เงี้ยซินแคลร์เห็นไหมมันเก่งจาก speed แล้วดู speed ตอนใต้ตีมาตอนเนี้ยถ้าเล่นเป็นทีมมันจะไม่มีทางเก็บได้เกินขนาดนี้ ถ้าเล่นเป็นทีมจะไม่มีทางเกินได้ขนาดนี้บอกไว้เลย
급수가
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นเป็นคนเดียวมันจะเป็นอย่างนี้แหละซินแคลร์ speed มันจะบ้ามากทุกคน
급수가 전부 꿰뚫렸네.
고 통은 금방 이지만 기쁨은 오래 갈 것이움.
มันจะเก็บ stat ง่าย นี่ จึ๊บจึ๊บแล้วก็แทงไปเลยชิลมากทุกคน ซินแคลร์ยังไม่โดนตีเลยมั้งตาเนี่ย มันตีเราไม่ได้เลย ผมเล่นมาเป็นประมาณ 4-5 รอบแล้วนะบอกเลยว่าผ่านชัวร์ มันเป็นสูตรจากไอ้นี่ด้วยนะ
이미
สูตรฟาร์มจากไออีเวนต์รอบที่แล้วด้วยนะอีตัวอีเวนต์เนี่ยไออีเวนต์คริสต์มาสรอบที่แล้วก่อนที่จะมี rerun อีกรอบอ่ะ
음, 당 장 손질하라 움.
กี่ turn นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู
급수가 전부 꿰 뚫렸네.
ตายละ กดออกไม่ทันช่างมัน กะว่าจะแบบกดออกไอ้นี่กะว่าจะกดออกเพื่อ ไม่ให้อยากเสียพลังงานไอตัวโบนัสไอ้นี่เนาะไม่อยากให้ผมเสียพลังงานโมดูล เพราะโมดูลกูจะไว้ใช้ฟาร์มอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ <laughs> ที่ไม่ใช่อะไรแบบนี้อ่ะแต้มครบ120เห็นไหม
자. 여러분들
<coughs> damage ก็เป็นพันเห็นไหมคนเดียวเลย
왜 그렇 게
ก็ลำเอาทุกคนอ่ะก็ประมาณนั้นแหละคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็มาแนะนำวิธีการฟาร์ม
구렁질 을 하시 는 건가요?
ที่ดีที่สุดในตอนนี้ของอีเวนต์แซนตาต้าไอ้ด่านแซนตาต้าเล่นโหมด hard นะ normal ก็ทำได้นะทุกคน normal ถ้าใครอยากเล่น hard ไม่ได้ normal ก็ทำได้เหมือนกัน normal จะง่ายกว่านี้เยอะเลยส่วน hard ก็ เหมือนเดิมhard ก็ถ้าเขาเล่นจนถึง hard ก็เรียบร้อยเวล50ก็สู้ๆแล้วกัน <laughs> มันแนะนำเวล50เลยนะ ก็ไปยืมเพื่อนมาดีกว่าไปหาเพื่อนมาให้ยืมดีกว่าเนาะก็จบกันแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะทุกคนเจอกัน